ครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้หน้าบ้านของลุง มีอะไรเอ่ย
ครับ
อืม
แม่ผู้ใหญ่
มีขนมจีน
ทำมาข้าวอร่อยมากเลย
มีขนมจีน มีข้าว
อร่อยอร่อยอร่อย
ตอนนี้มี
อร่อยทำข้าวอร่อย
แกงเขียวหวาน
ผมกินแล้วก็คือ
แกงเขียวหวาน
รสชาติเป็นของคนภาคกลางเลย
หมูครับแกงเขียวหวานหมู
น้องน้องคนสวยตั้งน้ำมือเฮือนจะบาทเอาเฉพาะน้ำก็ได้
มันต้องมันต้องมันแล้วก็หวานนิดๆอร่อย
มีทั้ง
มันไม่หวานเท่าไหร่
ข้าว มีทั้งขนมจีนนะครับ
หวานมากก็ไม่อร่อย
มีขนมจีนด้วยเนี่ย
ใช่นี่ก็ฝากช่องแม่ผู้ใหญ่ด้วยช่องอะไรครับ
บ่าวต้อยก็มาร่วมด้วยนะครับ
ข้าวนะครับครับไหนนะครับจะทำกับข้าวเลี้ยงนะครับยูทูบเบอร์ก็สามารถสั่ง
นะครับ วันนี้เปิดตัวสินค้าลุงพลป้าแตนลุงเอ่อเจลอาบน้ำนะครับ อ่า
ครับโทรเบอร์แม่ผู้ใหญ่
ได้ กันกินข้าวยังอิ่มอร่อยเลยนะครับ วันนี้
ชาวบ้านหรือยูทูบเบอร์นะ
อืม
ก็สามารถสั่งที่แม่ผู้ใหญ่ทำข้าวอร่อยกันถือว่าอร่อยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วหม้อใหญ่ๆอ่ะพี่ดูดิ
อ่า หมดแล้ว
ดูดิหมดแล้วเนี่ยดูสิครับ ไม่ทานไก่ทอด ไก่ทอดครับทำมาไม่เยอะ
หมดแล้วเหรอ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่แล้วยังมีอยู่
ไหนอ่ะ
นี่ครับ
เนี่ย
ไก่หมดแล้วลูก
นมเปรี้ยวยังอยากกินเลยอ่ะ
เปรี้ยวยังหิวเลย
เออ อร่อยไม่อร่อยคิดเอาอ่ะ
แป๊บเดียวไม่พอกี่นาทีนะ
นี่ น้องเปรี้ยวนะครับแอดมินทำหน้าที่บริการนะครับวันนี้นะ
ตั้งกระเจ้าเอาไปทั้งหมด
อืม แนนครับ ไก่หมดแล้วนะครับ ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับกินเรียบร้อยแล้ว
กลัวพ่ออ่อน เอาข้าวได้หรือเปล่า กลัวพ่ออ่อนมาขึ้นแล้ว โอ้ยสงสัยไปติดอะไร น่ารักมากเลยนะคะพ่ออ่อน นี่ อ่อนเต้นรำน่ารักมาก เสียงก็หมดแล้วนะ ก็ยังงงสวยกับมีเด้
นี่ครับ ก็มานั่งทานกันครับ เป็นไงต้นฮักอร่อยไหมต้นฮัก สุดยอดเลยเนาะ นะครับ
แล้วก็
กินข้าวกัน
ยี่ห้าไปแล้วเข้ากรุงเทพต่อสมุย ทัวร์ พี่จะรีบกลับพี่จะรีบกลับ พี่พี่กำลังเคลียร์งานนะนะเราพี่ก็ไม่ใช่เป็นคน
ต่อยนี้ก็นั่งกินข้าว
อร่อยครับอร่อยมาก
มีข้าวมีน้ำจีนผมเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
ที่ป่วยที่พูดถามว่าต่อยที่
อ้าว มาเที่ยวนี้จะอยู่กกอกกี่วันเนี่ยสาววินเทจ นะ เอ้า เห็นเขาบอกว่าที่สกลมีมีงานด้วยไม่ใช่เหรอวัน
งานอะไร
วันที่เก้าถึงวันที่สิบสองนะ
งานอะไร
ก็ไม่รู้เขาส่งมาไลน์อ่ะงานใน วิถีชีวิตอะไร สกลนครน่ะ
อ๋อ
อ่า
ไม่รู้ มีก็มีแล้ว
เนาะมีแต่เที่ยวกับมาพี่เดี๋ยวนี้เนาะ
ขนมจีน
แมน
ไงแซ่บบ่
อร่อยมาก
ทำหน้าอร่อยหน่อยทำหน้าอร่อยหน่อย
มันไม่
ทำหน้าตาไม่อร่อยเลย
มันไม่นัว
หน้าตา <laughs> ทำหน้าอร่อยนะ <laughs> เอาเลยลี แซ่บ <laughs> โอเคนะครับ คนสวยเขาก็ไม่กล้ากินมากเขากลัวเสียภาพลักษณ์คนสวย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ